สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวสตรอเบอรี่เราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะสตรอเบอรี่นี้เข้ามาจากสเปนค่ะ ลูกจะใหญ่มากเลยนะคะแต่ก็หวานค่ะแต่ไม่ถึงว่าหวานเจี๊ยบเหมือนของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ดูสิคะสตรอเบอรี่ของเรา กล่องหนึ่งก็ตกในราคาบ้านเราก็ประมาณเจ็ดสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ประมาณ สอง สี่ หก แปด เก้าถึงสิบลูกนะคะ ดูนะคะว่าฝนเอาอะไรมาบ้างมีช็อกโกแลต แต่มันไม่ได้เป็นช็อกโกแลตที่ว่าจิ้มสตรอเบอรี่อย่างที่เราต้องการค่ะ เพราะว่าเราอบในไมโครเวฟนานไปน้ำผึ้งน้ำตาลค่ะ มาดูกันนะคะว่าเขาจะยังไงอร่อยไหมเราจะจิ้มเกลือให้จิ้มเราจะจิ้มน้ำตาลให้ดูก่อนนะคะ จิ้มน้ำตาลนะคะ เราจะให้ลูกสาวเราชิมค่ะ คุณโคโค่ชิมดูสิคะ อย่าพึ่งนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากอยากจะขอบคุณทุกคนในช่องของนาคาชิกชิกและก็ทุกช่องที่เข้ามากด Subscribe ให้ช่องของ FONNIE INPAN ค่ะคลิปนี้เราก็จะมาผ่าสตรอเบอรี่ให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไง ดูซะก่อนค่ะ เขาก็สวยเลยนะคะแต่ยังไม่หวานจัดแบบฉ่ำมากเหมือนในคลิปที่คนเขาไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นเขาบอกว่าสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นอร่อยมากที่นี่ก็ อร่อยเหมือนกันค่ะแต่บางครั้งเราก็ต้องเสี่ยงในการซื้อสตรอเบอรี่ว่าจะเปรี้ยวหรือว่าจะหวานตัวของฝนเองชอบหวานมากค่ะ เราก็จะมา จิ้ม น้ำผึ้งเลยค่ะ ดูซะก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ อืม